กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตคู่สุคนกายนินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ซ่องของบาจิตคือเก้าพ่อพี่น้องเอ้ยกับมื่อนี้พ่อแม่พี่น้องบาจิตอยู่ที่บ้านคัมปะนเน๋เนาะกับพอดีว่าอ่าบาจิตมาหาอันครอบครัวของเอื้อยคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอยที่ว่าเฮือนของเพิ่นนั้นภูพังเบิร์ตเนาะพี่เบิร์ตเลยพี่น้องเอ้ยกับพอดีว่ามื่อนี้เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเผมเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นคยชื่อว่าแม่พี่ร่มเปี่มพงเนาะ ก็ได้ผ่าเงินมาให้บริจิตซื้อหลายอย่างอยู่พ่อพี่น้องก็ทั้งสาทั้งเขงา่าซานเนาะทั้งหมออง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 ้อแล้วก็คคกแล้วก็จะเป็นถ้วยบวงเนาะนี้บริจิตก็จัดการซื้อมาให้เพินน่นเนาะกดีใจนะเพิ่นแต่พีนพ่พน,พน,น้องพอแม่พี่น้องเลยเจ้าเจ้ากับคนอื่นก็ต้องกับขอบคุณ คุณแม่พี่ดมไล่หลายเด้อที่ฝากเงินมาช่วยเหลือครอบครัวของเพิ่นเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีเฮงเด้อสาธุเนาะเจ้าก็โอเคแหละพ่อพี่น้องก็ไปติดตามหับซุ่มน้ำกันได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเคเนาะเจ้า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 ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะบาจิกกะชีได้อ่าไปเอาข้าวสารเนาะข้าวสารหยุบไปให้เพิ่นแหละพ่อพี่น้องเลยเจะจะจะกลับมานั่งกันกับบ้าตาเพิ่นเนาะแต่กับป้าตาเพิ่นจักไปทางไรพ่อพี่น้องเลยเอเนาะมาเด้อ เจ้าๆๆเดี๋ยวเป็นจิตทีให้บาตาย่อของเนาะบตาเนาะเจ้าบตาสวัดีสดีได้มานํากันกับจิตเพิ่นเนาะนยๆๆ้จิตกได้ซื้อหลายๆอย่างหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะจังได๋กสิย่อเข้าให้น้องเพิ่นเลยเนาะๆๆบตาย่อได้อยู่บ่ได้ๆๆมันกจะกําแล้วนะเพราะว่าโอ้คนางไกลก็บ่กาบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อนได้กได้เนาะ

นี่ก็คือสิเป็นส่วนของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องส่วนปลูกพักปลูกหญ้าของเพิ่อนและนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้งนะมีทั้งพักมีทั้งสังเนาะเจ้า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 เอาไอ้เด้อสบายดีเด้อสบายดีเนาะเจ้าเจ้าจ้าจ้าโดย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 กับมือนี้เนาะกับชื่อขขาวสารมากได้เอ้อไอ้เนาะโดยโดยโดยกับทั้งเบลตาเพิ่นกับทั้งกำลังมาพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบเราโยนโยนโยไวหน่อก่อนเนาะโอเคฮะ สาโนพี่น้องเหรอเด้๋ยวเนาะไปหนีเนาะไปหนี n ่ได้เนาะเอออาฮัมบอว์เก้เก้บึงน้ำหอมบัตานี่จ้ะเดี๋ยวก่ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำเนาะทองทองพื้นนี่เนาะเดยกะอันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสาดสาดนี่บัตาสาดนี่บ่จจิตรวชีเชื่อนเป็นประเภทสาดใหญ่เนาะแต่เเต่ถือลำบากเมนเมนเมนลำบากกันเลยแนะนำให้บ่จจิตว่าเอาตัวนี้นะเพราะว่ามันกะ สามารถพับได้พับได้เนาะแต่กะใหญ่คือกันใหญ่ก็เลยซื้อมา2อันแล้วก็เวลากะเดินทางการเดินทางของเฮามันกะสิสะดวกกว่าเนาะกบ่มีรถใหญ่แก่นะโดมุ่งอันนึงเนาะโยพื้นใหญ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยเลยเพิ่นกสิได้นอนได้นอนอุ่นขึ้นอีกโดยๆๆๆโอ้กขอบุขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะโดยกนั่นแหละโดยๆๆกมียังบ่ตานี่ออกให้เพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเลยเนาะเป็นหม้อ ขาหม้อมีโคกพร้อมเนาะมีโคกอาจจะป่วยป่วยเลยเนาะพอพี่น้องไลน์ได้หนึ่งโด้เนาะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสองใโลนึงพอพี่น้องโดยก็ถือว่าไล่พอสมควรดูพอพี่น้องเลยหม้อเนาะคือหม้อหม้อเกงเนาะพอพี่น้องนี่กะบ่วงบ่วงบ่วงนี่กะโลนึงเนาะโลนึงเลยแอมนึงกะโลแอมนึงเลยเจะจะอ๋อก็ถือว่าไลยพอสมควรเนาะมันนี่เนาะ อ่ะแบบีแต่นด um ้วยด้ดยอะเดี๋ยวสิทักทายสบายดีเพื่อนเนาะด้วยด้วยด้ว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 ดยก็คือวานเนาะเป็นไงดีใจบ่ดีใจดีใจเนาะเจ้ากับมื่อนี่กับมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะผ่านเงินมาให้บอกจิตเนาะซื้ออันเขาสารเนาะแล้วก็จะเป็นอ่าขนมเนาะเอาขนมให้ลูกๆกินไงโอเคโอ้ยเอาขนมให้ลูกๆกินเลยเด้อด้วยดยเอาขนมให้ลูกกินเนาะด้วดย ก็มีข้าวสารข้าวสารนกกะขนมขนมนกกะเกลือหมักพริกแป้งนัวเนาะโดยโดยคือสิประมาณนี้แหละคนพี่น้องเลยเนาะบัจจิกะเชื่ออันหมักพริกพร้อมเนาะโดยโดยหมักพริกเกลือเป้งนัวนกกะปลากระป๋องน้ำคนพี่น้องเลยเดี๋ยวบัจจิกีพอเมลพี่น้องเบิ่งต้องคือสิประมาณนี้แหละคอพี่น้องเลยเออเดี๋ยวบัจจิกีเลี้ยงกันเด้อคนพี่น้องเด้อเป็ดเมืงเด้อ Cóp phi nhỏ. Cape chân đất, Cape hà lụt hát tạo kim hở kỳ nam nầy. Bó kim hở kim hở kim yang mầy. Oh, Cape chào. I don't know. Yep, nắng phun bé. Yep, nắng phun đơ. No, kim cắp chào. Bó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  cắp chào. Bó cắp Bó kim cặp chào. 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 Bó chào. Bó chào. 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 กับมาเมื่อน <as ี้กับ totally> um ่ได้ไปทางไหนบ่มืาอนี้ยไม่ได้ไปทางไหนบ่พวกไปเห็ดเพื่อนเขาโอ้เห็ดเพื่อนเพิ่นบ่เพิ่นเห็ดช่วยเพิ่นบ่เห็ดเพื่อนช่ยเพิ่นจ้างบ่เดี๋ยวนี้เลยบ่อ๋อเห็ดช่วยบ่เห็ดช่วยกันเพื่อนเอ้ยน้องโอเพื่อนเอ้ยน้องบ่อืมเจ้าเจ้าเจ้ากัเป็นจังไงเมื้อนี้ดีใจบ่มื้อนี้ดีใจดีใจบ่กับเมื้อนี้เนาะกัมีอันแม่พี่รมเนาะแม่พี่รมเป็นพงนั่นแหละเพิ่นก็ได้ผ่าเงินมาให้น้องนี่ซื้อของนี่เนาะ หลายชิงหลายเนวอยู่กับพี่ไดยกะขอให้เอ้ยเนาะกับอ้ายเพิ่นอุ้ยใส่พ่อเนี่ยเพิ่นเนาะให้เพิ่นโด้อเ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 ด้อกับพ่อชายไอ้ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งน้อยเนาะดูเหมือนเจ็บเหมือนไข้เนาะอยู่มันขอนยืนเนาะดูเขาเคยบอกว่าไอ้โอ้กับพ่ายามได้ไอ้เด้อบอกลูกบอกเต้าเขาเนาะเด้อเด้อเด้อกะบมันนี่น้องมามันนี่กะดีใจเนาะ เพราะว่าได้เปลี่ยนสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เจดีเพื่อนเนาะที่เป็นอยากอันช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่ทุกอย่างเนาะแต่มาอนี้ก็มาอันเปลี่ยนสะพานบุญให้เพิ่นก็ถือว่าม้อนี้น่ะสาเร็จไปหนึ่งครอบครัวเนาะก็ดีใจเนาะเจ๋อเจ้าเจ๋เจเอกะนอนนีบ่เมื่อคืนนอนอนีบ่ะนอนใช่นนอนอยู่เฮือนนอนอยู่เพื่อนผัวนอนอยู่ตารางหมเออ นอนอยู่ทั้งเฮือนมันแบบบบเจ็บเอวบบเจ็บดังบ่แบบมันเจ็บคือกันหันเละแบ็ดเฮาหนี่งนอนยากเพราะว่าเป็นเป็นบเรียบเลยนี้หนะเออเป็นมันบอดีไปได้แมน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 อืมกินขนมามันกินมันกินอิ่มแหละด้วด้วยด้วยกินาเนี่ยกินนมเนี่ยด้ยดยก็เห็นเด็ก็คือว่าแหละพอเป็นหลังเอยก็สงสารน้องๆอยู่น่ะเป็นแค่หน้าหนาวบ่สงเสือขึ้นไม่ที่เอามาจะใช้ใช่ไหมฮะไปเอาให้ โอ้บ yeah, oh ่เมนเนาะพ่อพ yeah. yeah. yes yeah. ี่น้องเนาะกะเบ่าจิตมานำกันกับเบ่าตาเนาะเหมือนเนาะกะรพ่อที่บ่าวตาเพิ่นซื้อมาให้กันคนละสุดเนาะไม่ได้กันเนาะเสือ่งสรงเสืองามแท้หนิเนาะพ่อพี่น้องเลยเมาตาเพิ่นก็ซื้อให้พอดีเป๊ะเลยเนาะเก่งกวัวหอดบ่จิตซื้อของอีกพ่อพี่น้องเลยเพิ่นกะอยากซอยเนาะไม่ได้กันเพิ่นกะอยากซอยน้องๆเพิ่นกะเห็นได้กัสงสาร จะๆๆการมาหนีมาแล้วก็ดีใจแหละพอพี่น้องเอ้ยก็เอ้ยก็คือว่าเนี่ยเอ้ยจักเดือนได้เอ้ยนี่ทองโดยหอดแล้วใกล้แล้วบ่ไกลสี่ขอดแล้วบ่คำขอดเนี่ยสี่ขอดอดียูใช่เอิดขาดทันไปขาดอยู่พุ่นแล้วอยู่ห้องหมอบ่อยู่ห้องหมาบ่นะห้องมาเออเลดจังได้แบบนี้คำว่าบ่มีเงินมีคำสี่สี่ขอดได้ไหมบ่เห็ดไปได้ เอ oh, like boy, like okay. coffee, no? um. yeah, ้าบ่มกาเอาไปนั่นเอหนึ่งว่าพิ่นเห็นขอดพี่บ่คพอดพี่บ่วขอดพี่บ่โอ้ใครยุคําขอดพี่เนาะอืออไรลูกยากรลูกยากบันี้ช้ำคืนชีนั่นโอ้ยาห้จนแบบคุยงัวและข้อเอินค่ะแพทย์เอิรถนทำัวนี่โอ้ตัวนี้ใครแน่ะกับตัวนี้นี่ไตลูกยาก เจ็บมาเตเนี่ยเอวนี่ยอู้ยเนาะพี่น้องเลยกะคือว่านะเอ้ยก็ระมัดระวังนี่เด้อกข้ามาไปหันไปนี่กันเนาะแต่ว่าบำรุงเจ้าของเนาะมันก็จะเห็นวียงนักหลายเด้อที่ว่าถือผ้าคาทองแบบนี้เนาะอ้ยก็คือว่าได้อายเอ้ยเมียถือผ้าคาทองเหมือนเองเอ้ยไอ้กะบำรุงหาแนวอันบำรุงเพลนเนาะว่าได้ก็ได้อืม

น้ำสังไงเนาะเออเหมืงเด้อเหมืงเด้ออ๋อลืมเนาะลืมเอาอีกอย่างหนึ่งเนาะกะมานี่เด้ออ่าบวจิตชื่อันยาสะหัวเนาะยาสะหัวมาแล้วกะบสบู่เนาะให้น้องสะผมเนาะสะผมน้ำล้วกะอ่า well อันบวชขออนุญาตน้ำ so น้องอาบน้ำ yeah, ก so ันสาสบู so ่อยู uh ่บ่สาอยู so ่บ uh ่โดย กะไม่น hmm. okay, ี่กะชื่อกันอย่าชาหัวมาเนาะอาบน้ำกะซาหัวเด้อน้องหล่าเด้อเอ้าวอ้าวอออาบน้ำเปาหัวนี่เด้อโอเคเนาะ้อ้เนาะมีทั้งสบู่สบู่แน่ได้พ่อพี่น้องเลยในสิ่งในแนวอยู่เนาะกะดีใจน้ำควบครัวของเพื่อนเดี๋ยพี่น้องเลยบ่เลยก็บ่อีกเนาะบ่เลยบ่เริงบ่เลยกันจะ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 ไม่นี่กะมากะถือว่าคำพอสมควรเด้พ่อพี่น้องเลยแต่กะ ดีใจเนาะที่ได้โด, <laughs> ดยกะมีทั้งข้าวสารอาหารแห <Runner> ้งนี่แหละปลากระป๋องพร้อมเนาะเลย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 เจ้าก็คือไอ้นี่ถ้าว่าบริเฮทธเวียงน้ำมันนั่นไงท่าว่าบริเฮทธเวียงน้ำพิ่นเลยไอ้สิเฮดเวียงยังไงปลาซาปลาฮะซาปลาซาปลา สป่าเนี่ยใช่ทุลักอยู่ห่วยหมดสป่ามามามากิบอ๋อแต่ว่าเรื่องการเงานเนี่ยบ่บ่ได้หาเนาะโอ้แถ่นไ่นก็คือว่าได้อ้เอ้ยลูกเต่ายังน้อยเฮงเนาะบ่ได้ก็เลยแต่ว่าเขื่อนชาดันเป็นยังเป็นไน้นี่อยู่กับอันตรายได้อ้ไรเมนได้คำเป็นไน้นี่ลูกเต่ายังชิงใหญ่ขึ้นไปเมื่อไหร่ได้ กอาศัยหัวหนา้าครอบครัวเนาะบ่ได้ก็เนาะเพราะนะที่ว่าน้องเว้านี่น้องบ่ได้อสอนเด้อบะนะ่ได้ก็เนาะคือแนะนำนันน่นเลยเนาะคือแนะนำสิ่งที่มันดีแล้วกะ็อ่าคิดเห็นลูกคิดเห็นเต้าเนะาะบนะ่ได้ก็เนาะลูกเต้เาเฮาใหญ่ขึ้นมายังน้อยอยู่ตัวน,นี้ก็เพื่อเขาเจ้าใหญ่ขึ้นมาสิได้มีเป็นชันนันเป็นนอนอยู่เป็นของเจ้าของเนาะก็ะมีแต่ว่าไอ้กับอ่าเพื่องแหละว่าอแรกเลยหาเพื่องมาไพ่หย,ย่ามาสนอยู่นี่แหลนะเนาะ จ้าๆๆๆๆโอ้นพอพี่น้องเห็นได้กะหดหูใจน้ำอยู่เนาะพอพี่น้องเลยพอเดี๋ยวเห็นเฮือนซานด้านเป็นของเพลินกะสุดยอดเฮงเนาะมาจากคำอธิบายพอพี่น้องเลยเดี๋ยวประจิตสีพาผอแมะพี่น้องไปเบิ้งเฮือนเพลินอีกรอบแหละพอพี่น้องเลยไปเบิ้งเมื่อนั่นกะถือว่าสมควรเนาะเดี๋ยวประจิตจะไปสำรวจเบิ้งว่าอันใดควรใช่ได้อันใดควรใช้บ่ได้เนาะจากเบิ้งที่สภาพเนี่ยคือสี คือสิบุมีแนวเนาะไอเนาะบุเป็นแบบบุ๋มเคียงเห้งวัดสูชิงสูแนว่ยแหละเลยผมพี่น้องเอ้เลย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 ก็มีแต่เป็นกำลังใจให้เอื้อใกับมอายเด้ออายเด้อสู่ต่อไปเนาะก็คือค้า่าห้าวถ่าให้แต่ผู้ใหญ่เพิ่นมาซอยกะเพิ่นซ่วยยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซอยเฮาตลอดชีวิตเนาะเพิ่นบ่ได้ซอยเฮาตลอดไปบ่ได้กะก็มีแต่เอื้ออายนี่กะสูเอาเองเนาะบ่ได้กะเนาะ โดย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 จังใดกะตอนนี้กะสีข้ามเนาะเอ้ยเด้ออ่าน้องกะสิได้ขอตัวกลับเนาะจังใดกะเป็นกําลังใจให้เอ้ยกับไม้สู่ต่อไปเอ้ยกะอันถือผ้าข้าวท้องนี่ก็ขอให้ปลอดภัยเนาะคลอดออกมากะเด้งดุเด้งเต้ากะขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะเอ้ยเนาะโดยจังใดกะขอให้เป็นกําลังใจให้อๆสูยๆได้เด้อจ้าจ้าจ้าเอ้ยเอ้อเจ้าสบายดีสบายดีสบายดีน้องหน่าสบายดี สบายดีโดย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 กับสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเลยเดี๋ยวบัจจิตชิพาพ่อแม่พี่น้องไปอยู่ที่ไปเบิ้องนอไปเบิ้งเพื่อนเพื่อนเลยพี่น้องกับมื้อนี้คือของที่บัจจิตเชื่อมาในมื้อนี้แหละพ่อพี่น้องก็มีทั้งข้าวสารสาสองเนาะก็มีทั้งถั่ยวิบว่องหมักพริกเกลือปลาแห้งม่มีปลาแห้เนาะก็มีทั้งเกลือเป็นนัวปลากระป๋องหม้อสบู่โคกขนมเนาะโดยโดยโดยแจกสับผมเพิ่ม โลยก็ดีใจแหละพอพี่น้องเลยเจ้าก็โอเคแหละพี่น้องเดี๋ยวบัจิตจีพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเฮือนเนาะโดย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 ก็นี่คือสิเป็นส่วนส่วนพักส่วนปลูกของเพื่อนเนาะนี่เนาะคือสิปลูกกันพักปัวพักปัวพักของเพื่อนี่เนาะนี่ก็เนาะงพอพี่น้องเลยสวนจับเจือเพื่นกันเลโดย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 นี่ก็จะเป็นเฮือนซานของเพื่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยว เพิ่นว่าเมาื่อคืนนี้เพิ่นขึ้นไปนอนอยู่ทั้งเฮือนเนาะพี่น้องเมียเพิ่นเนาะผัวเพิ่นขึ้นผัวเพิ่นน่ะอ้ายเพิ่นน่ะนอนอยู่ตารางเนะาะจะจะจะก็สิเป็นประมาณนี้แหละพ่อม่พี่น้องเลยโดยโดยโดยเดี๋ยวว่าจิตสิขึ้นไปหาเนาะสิขึ้นไปสำรวจเบิง่งเนาะว่าอันเสานี <c oughs> จังว่าเลยพี่น้องเออเจ็บหลไร อย่าไปจีดจิกไกายหัวมันไดเนาะขึ้นะให้พ่อแม่พี่น้องเบิงนะ่งเนาะอืมคือเป็นนี่คือนอนไม่ได้หรอกพี่น้องเลยเนะาะจะกคนชีนอน,นได้ไหเนาะพี่น,อน,น้องเลยก็คือปีกไหมเนาะบ่านไหนเนาะปีกไหมแบบพืนบ้นบะุรีแบบเลยพ่อพี่น้องเลยนอนก็คือเจ็บดังเจ็บเอวแล้วพ่อพี่น้องเลยแต่เรื่องเสานี่บอจิตว่าใส้ใส้ก็ได้แหละพี่น้องเลยนั่นก็คือ,คอพไพ่ใหม่เลยเนาะ Ta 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 bớt để nó như cả, Nó ta nó ta Bộ ta ta nó, phải nó ta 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 Bộ mi ta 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 คือน,นี่คือจะเป็นพื้นแป็ดเนาะพี่น้องเลยโบเรียบเนะาะบาเดียกันเนาะนอนหนึ่งคือชีอ้หนักดูพอพี่น้องเลยโอ้นี่คือบ่อนนอนของเพิ่นในพอพี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็อยู่ไร่จังใดเนาะพอพี่น้องเลยก็ข,ขี้บาดแต่น้องๆเนาะที่ยังโบจักบะสังเลยส่วนพี่น้องจงังใดก็เป็นกำลังใจให้ก็อยากให้ใหัวหน้ขาครอบครัวของเพิ่นสู่ต่อไปเนาะบาเดียกัน ไม่นี่บโมีแล้วพี่น้องเลยเนี่ยเนาะไม่อยังไี้ม่คือเออคือใหม่อยังพวกตัวพี่น้องแบบขาวบ่เหมือนขาวว่แบบสีมัวบ่อันขางเนาะหักไปแล้วพวกพี่น้องใช่ปะไรพี่น้องโอ้ยถือว่านักหลายพวกพี่น้องเลยเจ้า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 ไล่ซิงใด่เนียวพี่น้องเลยเจ้าเจ้าก็โอเคแหละพวกพี่น้องเลย เดี๋ยวบัตจิตรเกษีขอตัวกับ๊บเลยเนาะเจ้าเจ,จ,จ,จ้าเจ้าเจ้าเจ้าขอพี่น้องพื่น้องๆบัตจิต็ได้มอบของเนาะมอบของให้เป็นเป็นที่เยียบห้หอยแล้วพอพี่น้องเอ๋ก็หลายสิ่งหลายเนยวอยู่เนาะมันหน,นี่ก็นเนาะก็ดีใจแหละพอพี่น้องเอ๋ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบ,บุญขอบคุณเมพี่รมเปี่ยมคงน้าหลายเด้อที่เป็นฝากเงินมาให้บัตจิตรื้อของเมื่อนี้เนาะก็ดีใจเลยก็ ขอให้ขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งขมเจ็บจะได้ขมไข่จะมีพัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะเจ้ากะมื่อนี้บ๊วจิตกะเอาของให้เพิ่นแล้วกะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพื่อนของเพิ่นอีกเนาะแล้วกะจากสภาพที่เบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังใส่บ่ได้จังอันเนาะบ่ได้กกะมีแต่บางอันเนาะพี่น้องเนาะกับบางอันเนาะก็เป็นเสา เสาเนี่ก็มีอยู่อันสี่เนาะมีอยู่สี่เสาที่ใช่ได้นะพี่น้องเนาะนอกจากนั้นไม่ก็คือสี่เริ่มต้นใหม่ประเดะพราพี่น้องเลยจะจะจะก็เห็นเนี่ยก็เป็นตาสงสารนั่นเด็กน้อยเนาะก็เป็นตาสงสารครอบครัวของเพื่อนยู่พราพี่น้องเลยจะจะจะก็คือว่าเนี่ยพราพี่น้องเลย ถ้าหากวนะ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากสื่อเดือครอบครัวของเพิ่นเนาะกะติดต่อมาหาบัจจิตทางเฟซทางไลน์ไรเด้อบัจจิตชีเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุดขุดสุขขดคนเนาะ เจ้าเจ้า,จา,จาก็โอเคแล้วพอพี่น้องเลยบาจิตกะชิได้ขอตัวครับเนาะกับอนอื่นก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสกุลุกคลที่เข้ามาที่ตามได้ให้กำลังใจบัจิตตั้งแต่ต้จนจนจบและบอกขามโฆษณาของบอัจิตบาจิตกะกอขอบุญขอบคุณหลายหลายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแหงเบิร์ดสขขนนาากุลุกคนเนาา้อะท่ขขาน, <S <S <ใ>น,นี้บัจิตก็ขอ,ขอกล่าวเข้ามาสบายดี